สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มอัปเดตราคาเนาะในช่วงปลายสัปดาห์แบบนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเลยว่า วันเสาร์และอาทิตย์วันพรุ่งนี้กับวันมะรืน6กับ7 2วันผมจะมีวันหยุดพิเศษ2วันก็คือหยุดพรุ่งนี้กับหยุดวันมะรืน2วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะวันจันทร์เปิดทำการตามปกติเนาะพอดีเสาร์อาทิตย์ผมจะไปรายงานความคืบหน้าวิทยานิพนธ์ของ ในระดับปริญญาเอกนะครับผมเพราะว่า เป็นรอบ progress ของเขาเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในปลายสัปดาห์นี้นะครับผมราคาเนี่ยมันมีการปรับค่อนข้างเปลี่ยนแปลงหลายรายการเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากติดตามราคาใกล้ชิดช่วงนี้เพราะดูแล้วเนี่ยราคากระดาษที่มันปรับลงมาเนี่ยมันนิ่งแล้วนะครับผมแล้วก็เศษเหล็กเนี่ยที่โรงงานสั่งปรับมาเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ปรับลงมาเนาะก็เริ่มทยอยนิ่งแล้วนะผมก็เชื่อว่าทิศทางแนวโน้มของสัปดาห์หน้าน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปเริ่มอัปเดตกันเลยเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยววันนี้ขอเริ่มต้นจากในส่วนของเหล็กบางก่อนเลยเหล็กบาง เมื่อเช้าโรงงานแจ้งมานะครับมีการปรับนิดนึงนะครับผมเนาะตอนนี้นะครับเหล็กบางหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ8บาทสำหรับเหล็กบางนะ8บาทต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนาเช่นเหล็กกล่องเหล็กซีเหล็กก่อสร้างเหล็กโครงสร้างต่างๆอะไหล่รถใหญ่อะไหล่รถเกี่ยววันนี้ถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนานะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ12บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ14บาทนะครับผมสำหรับเหล็กหนา นี่เดินผ่านนี่พอดีอ่ะ เนียมฉากแบบนี้วันนี้หน้าร้านนะครับ60ซื้ออยู่โล60แล้วจะมีแผงแอร์ทองแดงแบบนี้แผงแอร์ทองแดงคืออะไรแผงแอร์ทองแดงคือ มันจะคล้ายๆกับเป็นตัวคอยร้อนด้านนอกเนาะของพวกแอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะคลายร้อนคอยร้อนคอยเย็นมีหมดเนี่ยเป็นแผงแบบนี้ที่ข้างในมันจะมีท่อทองแดงวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ท่อทองแดงแบบนี้นะครับไส้แอร์ทองแดงแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ120บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นหม้อน้ำแบบนี้ เนาะสำหรับมีเนียมหม้อน้ำเนี่ยก็คือที่มันไม่มีไส้ทองแดงอยู่ตรงกลางเนาะมีเนียมหม้อน้ำร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ30บาทนะครับผมต่อมาจะเป็นพวกอลูมิเนียมบางแบบนี้อลูมิเนียมบางไม่ว่าจะเป็นพวกถาดแบบนี้นะครับผมเป็นพวก ถาดเป็นพวกไม้ถูพื้นเป็นพวกอะไรอย่างที่เป็นอลูมิเนียมนะเนียมบางหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ48บาท48บาท อันนี้จะเป็นพวกของแกะละถ้าเป็นพวกของแกะนี่วันนี้หน้าร้านพวกอลูมิเนียมติดเหล็กหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ14บาทครับผมพวกเป็นของแกะแต่แนะนำให้ทำการแกะแยกมาจากบ้านดีกว่าเนาะจะได้ราคาดีกว่า สายไฟ เนาะอันนั้นเครื่องปลอกสายไฟเราไอ้เครื่องสีแดงที่คุณเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นเครื่องปลอกสายไฟเราเนาะสายไฟผมแนะนำว่าให้ปลอกมาขายดีกว่าถ้าไม่ได้ปลอกมาแบบเป็นในกองเนาะอย่างที่อยู่ในกล้องตอนนี้นะครับถ้าเป็นทองแดงที่ไม่ได้ปอกมาหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ10 บาทนะครับผมต่อมาในกองตรงนู้นอันนู้นจะเป็นพวกพลาสติกกรอบ PS ABS นะครับผมพลาสติกกรอบ PS ABS ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องปรินเตอร์นะครับโครงทีวีนะครับโครงตู้เย็นโครงเครื่องซักผ้าต่างๆนะครับผมพวกนี้เนาะหน้าร้านก็รับซื้อหมดเลยนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทไม่ต้องไปหาที่ทิ้งไอ้ของพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่ค่อยทราบว่าพวกนี้สามารถขายได้เนาะรวมไปถึงทั้งหมวกกันน็อกด้วยนะครับหมวกกันน็อกก็สามารถขายได้นะครับผม ต่อมามาดูกันในส่วนของพลาสติกเหนียวกันบ้างนะครับผมหรือตระกูลพลาสติกรวมเนาะ เมื่อเช้ามีพี่ลูกค้าเพิ่งถามมา ว่าตะกร้าผลไม้ test ยังไง test อะไรตะกร้าผลไม้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะไอตัวเนื้อแบบนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด2ประเภทตัวนี้เนาะวิธีการ test ก็คือ ให้ตัดกลีบเนื้อเขาแล้วลองเอาไปลอยน้ำดูถ้าเกิดพลาสติกเนี่ยมันลอยน้ำเนี่ยเอาลอยบนน้ำแล้วเอานิ้วกดลงไปนะให้มันจมไปใต้น้ำเลยแล้วถ้าเนื้อพลาสติกมันลอยกลับขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพลาสติกขายได้ทั้งหมดนะครับถ้าเป็นตระกูลพลาสติกเหนียวนะฮะเนาะแล้วก็ต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นเบอร์2เบอร์1เบอร์2เบอร์1พวก PET เบอร์2พวก HDPE เบอร์4 LDPE เบอร์5ตระกูล PP พลาสติกรวมพวกนี้นะครับผมหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ7บาทนะครับผมกิโลกรัมละ7บาทอันนี้เป็นตัวอย่างของพลาสติกรวมอันนี้จะค่อนข้างเห็นภาพชัดอันนี้จะเป็นพวกตระกูลของเบอร์2นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแกลลอนน้ำมันเครื่องเป็นพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำต่างๆอันนี้คือตระกูลเบอร์2ของเป่าอันนี้จะเป็นตระกูล PP ตระกูลเบอร์5 PP เนาะวิธีการดูยังไงง่ายมากเลย กล้องโฟกัสไหมครับ ดูที่ใต้บรรจุภัณฑ์ของคุณว่าสามเหลี่ยมถ้ามันมีสามเหลี่ยมแล้วมีตัวเลขอยู่เนี่ยมันเป็นตัวเลขอะไรถ้ามันเขียนว่าเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์4เบอร์5สามารถเอามาขายเป็นพลาสติกรวมได้หมดเลยนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาทนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกตระกูลเบอร์15เบอร์15ก็คือพวก PP นั่นแหละ เนาะก็โลละ7บาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็นส่วนของอลูมิเนียมกระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องเช่นกระป๋องกาแฟกระป๋องน้ำอัดลมต่างๆอลูมิเนียมกระป๋องหน้าร้านวันนี้ซื้ออยู่กิโลกรัมละ45บาทนะครับผม45บาท
ทำงานตั้งนานแล้วเนี่ย
ทำไมวะ
เกมมันยืดครับ
เอายางวงไหมล่ะ เนี่ยเข็มขัดอะน็อต
นั่นแหละนี่คือ
กางเกงยืดกางเกงยืด ไปกางเกงวอร์มพอมันใส่ไปนานยางมันจะเริ่มยืด อันนี้จะเป็นในส่วนของกระดาษแข็งกระดาษแข็งหน้าร้านนะครับวันนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6บาทนะครับผมสำหรับกระดาษแข็งนะฮะ กระดาษแข็งนี่น่าจะเป็นราคาปกตินะ อันนี้จะเป็นพวกกระดาษรวมสี กระดาษสีกระดาษรวมสีต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ4.50 บาทนะครับผม4.50 บาท อันนี้พี่สันอะไรอยู่ครับอ๋อเพกสกรีนนี่เพกสกรีนผมจะบอกว่าเพกสกรีนแบบนี้รับซื้อนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทและที่สำคัญเพกสกรีนอย่าลืมเปิดฝาแยกออกมาฝากิโลกรัมละ3 บาทนะครับผม แจ็คทำอะไรครับ อันนี้เป็นท่อ PVC สีฟ้าท่อ PVC สีฟ้าวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทครับผม4 บาท อันนี้ปี๊บน้ำมันพืชเก่าปี๊บเปล่าปี๊บเปล่าอันนี้ก็รับซื้อเนาะปี๊บเปล่ารับซื้ออยู่ใบละ20 บาทนะครับผมจัดมาได้เลยปี๊บเปล่าขอแบบนี้ ขอเป็นปากแบบนี้สวยๆแบบนี้เนาะมีรอยนิดๆหน่อยๆได้แต่อย่าเอามีดแบบเฉาะให้มันขาดไปอะไรเงี้ยมันอุดไม่ได้นะครับผมมันจะเสียปี๊บไปเนาะแบบนี้รับซื้อปี๊บละ20 บาทต่อมาถ้าอยู่ข้างในนู้นน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆว่าให้กรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้มีเศษอาหารผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขแล้วก็กรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บมาขายผมได้เลยน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับซื้ออยู่ที่ปี๊บละ465 บาท465 บาท ถ้าเป็นกิโลจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ24 บาทเป็นกิโลก็คือเหมือนเอาใส่ขวดใส่แกลลอนอย่างเงี้ยมาได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นพวกกระป๋องเหล็ก พวกกระป๋องเหล็กกระป๋องกาแฟเหล็กแบบนี้นะครับหน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ3.50 บาทนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะถอดไอ้ตัวห่วงเข้ามาห่วงอันนี้ เนี่ยห่วงตัวเนี้ยเป็นอลูมิเนียมเนี่ย อุ้ยร้อน <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยถ้ามีเวลาอยู่บ้านนะแยกออกมา กระป๋อง3.50 บาทไอตัวห่วงแบบนี้นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ27 บาท27 บาทยักยอกของบริษัทเอาไว้ เดี๋ยวเอาไปเข้ากอง โอ้ของเปล่าหมดแล้วครับ ไวมากเลยแสดงว่าเดี๋ยวก็ต้องเตรียมมูฟไปคัดหน้าบ้าน บ่ายเข้าเยี่ยมเลยอันนี้จะเป็นพวกขวดน้ำเกลือครับขวดน้ำเกลือแบบนี้สามารถขายได้นะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ7 บาท อันนี้โล่งเลย ต้องบอกก่อนว่าแบบสาวๆบ้านเราทำงานไวมากดูดิจำได้ไหมมันจะมีกองเป่าเยอะๆอ่ะอันนี้คือแบบเขาเคลียร์หมดละ นี่เคลียร์หมดเกลี้ยงเลยนะเขาทำงานไวมากไวจริงๆยอมรับเลย แต่เราลองเดินไปดูหลังบ้านกันหน่อยไม่ได้ไปดูแบบหลายสัปดาห์แล้ว พวกนี้ซื้อแล้วนะพวกนี้ซื้อแล้วสำหรับพวก PVC ประตูอะไรอย่างนี้ซื้อแล้วนะครับผมโลละบาทเนาะต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกตระกูลสายยางนะครับผมสายยางเนี่ยจะมีทั้งสายยางที่เป็นสีเขียว สายยางสีเขียวนะครับผมหน้าร้านนะครับวันนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ1.50 บาทสำหรับตัวสายยางสีเขียวเนาะแต่ถ้าต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกสายยางสีขาวสายยางอ่อนแบบนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทนะครับผม ตรงพื้นตรงนี้จะเป็นพวก CD DVD ครับที่เอามา packing ไว้แล้ว เนาะอันนี้จะอยู่ที่12 บาท เดินระวังนะครับ สมาร์ทบอร์ดซื้อมาเหลือ อันนั้นเตียงของคลินิก เรามีธุรกิจคลินิกด้วยนะเรามีธุรกิจคลินิกกายภาพด้วยครอบครัวผมเนาะอันนี้จะเป็นเสื่อน้ำมันเสื่อน้ำมัน เสื่อน้ำมันรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ1.50 บาท เสื่อน้ำมันอะคริลิกอะคริลิก อะคริลิก อะคริลิกหน้าร้านซื้ออยู่กิโลกรัมละ4 บาทนะครับผม4 บาท ไอ้เมื่อเช้าเหมือนจะมีเมื่อวานเหมือนมีคนถามมาใน YouTube นะว่าขวดเบียร์ลีโอใหญ่ซื้อเท่าไหร่ เริ่มเลยแล้วกันช้างลังละ13ลีโอลังละ11ช้าง13ลีโอ11นะครับหงทอง17ไฮเนเก้น11นะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นพวกนิตยสารเก่าพวกหนังสือสีพิมพ์สีนิตยสารเก่าพวกพิมพ์สีพวกนี้นะครับขายได้เนาะกิโลกรัมละ4.50 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีพวกกระดาษแข็ง นี่กระดาษแข็งแบบนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาท6 บาทสำหรับกระดาษแข็งเนาะกิโลกรัมละ6 บาทนะครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นพวกขาวดำ เอกสารขาวดำ A4 แบบนี้นะครับผมเนาะขายได้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาท7 บาท7 บาทเดินระวังงานนะครับ อันนี้จะเป็นเชือกสายรัดพลาสติก เชือกสายรัดพลาสติกขายได้ทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีขาวสีเขียวสีเหลืองสีดำสีฟ้าขายได้หมดกิโลกรัมละ3 บาท3 บาท สวัสดีครับ ดูท้ายพี่บ้างจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเช้าๆ ข้างในมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูในห้องใหญ่กันหน่อยไหม ก็อันนี้เป็นห้องเก็บอลูมิเนียมแต่วันนี้มันเก็บไม่ค่อยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวต้องให้ทุกคนมา ดูเก็บสางหน่อยเหมือนจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ต้องเอาไปอัดอลูมิเนียมกระป๋องย้ำอีกทีนึง เนียมป๋องหน้าร้านอยู่ที่45 บาทนะครับผมเนียมกระป๋องแล้วก็อลูมิเนียมบาง อลูมิเนียมบางจะอยู่ที่48 บาทนี่จะเป็นพวกหม้อไหกระมังต่างๆนะครับผมที่เป็นอลูมิเนียมบางเนาะต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกสแตนเลส304สแตนเลสซีรีส์304นะครับผมวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ40 บาทนะครับอลูมิเนียมฉาก อลูมิเนียมฉากจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ60 บาทนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นพวกล้อรถมอเตอร์ไซค์ล้อแม็กแบบนี้นะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ64 บาท64 บาท ไปออกไปข้างนอกกันดีกว่า ช่วงเช้าวันศุกร์นะครับผม ตอนนี้กี่โมงแล้ว ก็ยังช่วงเช้าๆอยู่เนาะก็เพิ่งเปิดร้านมาได้ไม่นาน วันนี้ทีมเก็บของก็ออกไปเก็บข้างนอกกันหมดเลยนะครับ โอเคก็ท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะมีวันหยุด2วันเนาะเสียงดังไหมไม่ดังนะจะมีวันหยุด2วันนะครับผมจะมีวันหยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะ หยุด 6-7 พฤศจิกายนเปิดวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายนนะครับเนาะก็เผื่อลูกค้าท่านใดหลงมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นใน Facebook เป็นใน YouTube สามารถพิมพ์ในช่องค้นหาเหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญวันพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์มีคอนเทนต์ออกอากาศหมดนะถึงหน้าร้านจะหยุดแต่ว่าคอนเทนต์ก็ยังออกอากาศอยู่เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรายงานความคืบหน้าวิทยานิพนธ์ป.เอกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เรากลับมาเปิดร้านเจอกันตามปกติเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ